เคยสงสัยไหมว่าทำไมลูกบอลที่โยนขึ้นเป็นตกลงมาเสมอ หรือทำไมนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ถึงลอยได้ คำตอบก็คือ แรงโน้มถ่วงไงล่ะครับ หรือที่เรียกว่า gravity นั่นเอง มันคือแรงที่มองไม่เห็น แต่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาโลก การเคลื่อนที่ขึ้นลงแบบนี้ เรียกว่าการเคลื่อนที่แนวดิ่ง ในโลกที่ไม่มีอากาศ แม้แต่คนนอกกับลูกโบลิ่ง ก็จะตกลงถึงพื้นพร้อมกันเลยนะ แรงโน้มถ่วงนี่แหละที่ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นได้ และควบคุมว่าสิ่งต่างๆจะตกลงมาหรือลอยขึ้นไปอย่างไร มาทำความเข้าใจพื้นฐานของการเคลื่อนที่แนวดิ่งกันดีกว่า แล้วมาดูกันว่าแรงโน้มถ่วงสร้างโลกของเราได้อย่างไร แรงโน้มถ่วงจะเร่งทุกสิ่งทุกอย่างให้ตกลงมา ด้วยความเร็วที่เท่ากัน ไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีมวลเท่าไหร่ก็ตามนะ ถ้าเราไม่คิดเรื่องแรงต้านอากาศ การเร่งนี้เรียกว่า G และบนโลกของเราค่า G จะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงแปด เมตรต่อวินาที กำลังสอง ทุกวินาทีที่วัตถุตกลงมา ความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้น เก้าถึงแปด เมตรต่อวินาที ถ้าเราโยนอะไรบางอย่างขึ้นไป แรงโน้มถ่วงก็จะทำให้มันช้าลงด้วย อัตราเดียวกันเลย ไม่ว่าวัตถุจะกำลังลอยขึ้น ตกลงมา หรือหยุดนิ่งอยู่ที่จุดสูงสุด แรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วง หรือ G จะพุ่งลงด้านล่างเสมอและมีค่าคงที่ การเข้าใจกฎข้อนี้เป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการเคลื่อนที่แนวดิ่งเลยละ การเคลื่อนที่แนวดิ่งแบ่งออกเป็นสามกรณีหลักๆ คือการปล่อยวัตถุ เริ่มจากหยุดนิ่ง การโยนลง เริ่มด้วยความเร็วที่พุ่งลง หรือการโยนขึ้น เริ่มด้วยความเร็วที่พุ่งขึ้น ในทุกกรณี แรงโน้มถ่วงจะเร่งวัตถุลงด้วยความเร็ว เก้าถึงแปด เมตรต่อวินาที กำลังสองสำลังสำหรับการคำนวณ เราจะกำหนดให้ทิศทางขึ้นเป็นบวก และทิศทางลงเป็นลบ ความเร็วที่พุ่งขึ้นจะเป็นบวก ความเร็วที่พุ่งลงจะเป็นลบ และแรงถ่วงจะเป็นลบสมัยสมการของเรา หลังจากที่วัตถุที่โยนขึ้นไปจุดสูงสุดแล้ว มันก็จะตกลงมาเหมือนกับวัตถุที่ถูกปล่อยลงมาเลย กฎง่ายเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถคาดการณ์และแก้ปัญหาการเคลื่อนที่แนวดิ่งได้ทุกสถานการณ์เลยนะ มาลองแก้โจทย์คลาสสิกกัน คุณโยนลูกบอลขึ้นไปตรงบุ้งด้วยความเร็ว สิบเก้าถึงหก เมตรต่อวินาที ลูกบอลจะขึ้นไปได้สูงแค่ไหน และอยู่ในอากาศนานเท่าไหร่ ทิศทางขึ้นเป็นบวก ดังนั้นความเร็วเริ่มต้น u plus สิบเก้าจุดหก เมตรต่อวินาที และแรงโน้มถ่วง a minus เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที กำลังสอง ที่จุดสูงสุดความเร็วจะเป็นศูนย์ ใช้สูตร v quadrat equal u quadrat plus สอง a s เราจะพบว่าความสูงสุดคือ สิบเก้าจุดหก เมตร เวลาที่ใช้ในการขึ้นเป็นจุดสูงสุด v equal u plus at ศูนย์ equals สี่ เก้า หก n r เก้าถึงแปด t t equals สอง วินาที เวลาทั้งหมดที่อยู่ในอากาศ ขึ้นและลง สี่ วินาที หลักการเหล่านี้ช่วยให้เราออกแบบลิฟต์ ปล่อยจรวด และแม้แต่พัฒนาประสิทธิภาพในการเล่นกีฬาได้ด้วยนะ ด้วยความเข้าใจเรื่องการเคลื่อนที่แนวดิ่ง คุณสามารถคาดการณ์ได้ว่าสิ่งต่างๆ จะตกลงมาหรือลอยขึ้นไปอย่างไร ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแรงโน้มถ่วง